ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสวยความงามนะคะ โดยเฉพาะในวันนี้ค่ะ ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสิ่งที่หลายๆคนต้องการเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้นะคะด้วยคุณสมบัติพิเศษของเขาจะทำให้เราเนี่ยสวยอย่างแท้จริง เออ น่าสนใจใช่ไหมคะ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยนะคะ เป็นมาร์กนะคะ เป็นมาร์กอย่างหนึ่ง เป็นการบำรุงอย่างหนึ่งนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ จะสีอร่ามมาก อร่ามแบบทองคำ อุ๊ยตาย จะทำอย่างไร และจะทำให้เราสวยได้อย่างไร ต้องเรียนถามท่านนี้เลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามคุณกนกพรเขมเตชิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงเนี่ยนั่นก็คือทอง ทองคำค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ราคาขึ้นพรวดพรวดพรวดขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทองคำตอนนี้เนี่ยนำมาเกี่ยวกับข้อง เขาเรียกเกี่ยวข้องกับความสวยความงามได้อย่างไรในเมื่อหลายๆคนก็คิดว่าทองเป็นสร้อยทองอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มันคือโลหะแบบหนึ่งในความรู้สึกของของเราทั่วไป
ค่ะ
แล้วทองที่เป็นโลหะมาวางบนหน้า แล้วมันจะมีผลอะไรล่ะคะ
จริงๆทองคำเนี่ยก็คือแร่ธาตุชนิดหนึ่งอะนะคะ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษของทองคำนอกจากจะเป็นเครื่องประดับที่ทรงคุณค่าหรือราคาสูงแล้วเนี่ย ก็ยังมีคุณสมบัติในการช่วยรักษาเซลล์ผิวไม่ให้เสียหายไม่ให้ไม่ให้แก่นะคะ
อืม
อย่างสมัยในอดีตถ้าเราเอ่อศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
เขาเอาทองเนี่ยมาคลุมมัมมี่ถูกไหมคะ
อา
ถ้าลึกมากหลายพันปีมาแล้วเนี่ย
ใช่ๆคือคือการทำมัมมี่เนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะเอาอวัยวะภายในออกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการห่อหุ้มด้วยสมุนไพรบางอย่างนะ
ค่ะ ค่ะเซลล์เนี่ยมันลดเวลาลงก็คือว่าทำให้ให้เวลาของเซลล์ผิวนั้นนะอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตง่ายๆอย่างภูมิปัญญาชาวบ้านน่ะเวลาเราเจาะต่างหูเห็นไหมคะเขาจะใช้ต่างหูทองคำแท้
อืม ค่ะ อา
ใส่เข้าไปเพื่อให้เนื้อเยื่อตรงนั้นมันไม่มีการอักเสบ
ค่ะ
นะคะแสดงว่าทองคำนั้นเนี่ยช่วยทำให้เซลล์ผิวเนี่ยไม่เสียหายหรือไม่ไม่เสื่อมสภาพนั่นเองนะคะและหลายคนที่ใส่ต่างหูปลอมๆเนี่ยไม่ได้
อ๋อ เออบุ๋มเป็น
ใส่แล้วแพ้นะคัน
ผื่นแดงค่ะยิ่งพองยิ่งเหงื่อออกโอ้โฮแสบแผลแสบผิวมาก
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าใส่ถ้าใส่ต่างหูทองคำแท้แล้วเป็นไหมคะ
ไม่เคยเป็นเลยค่ะ
เห็นไหม <laughs> แสดงว่าชอบของแพง <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นแร่ธาตุทองคำเนี่ยก็จะทราบได้เลยว่าเป็นแร่ธาตุชนิดพิเศษนะคะ
ใช่ <laughs> ร่างกายถูกกับสิ่งนั้น <laughs> อือฮึ
ที่ช่วยรักษาเซลล์และเนื้อเยื่อได้
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อได้การความรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยในวงการความงามเนี่ยเขาก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็เอามาทำในเรื่องของผสม ครีมหรือตัวบำรุงผิวค่ะทำให้ผิวนั้นเนี่ยยืดอายุได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้เซลล์ผิวนั้น
อืม
fresh up ขึ้นมา
ค่ะ
จะสดใสขึ้นนั่นเองนะคะ
แต่ดูเหมือนว่าทองคำสมัยปัจจุบันเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในการมาเสริมเติมแต่งในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ คุณต้อยจะมีคำแนะนำอย่างไรในการเลือกดูว่านี่คือทองคำที่ใช่ เพราะว่าทองคำคือโลหะ ถ้าคุยก็คือแร่ธาตุประเภทหนึ่งอะนะคะ
ค่ะ
ที่ถ้าเกิดมีส่วนผสมอื่นๆที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ทองคำดีๆ มีผลร้ายมากกว่าผลดี
ก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้ามันเป็นเพราะมันเป็นโลหะหนักอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโมเลกุลของทองคำอันนี้ที่เอามาผสมในเครื่องสำอางเนี่ยไม่ได้ย่อยให้มันละเอียดเล็กแล้วเนี่ยก็อาจจะไปอุดตันอะไรได้นะคะ
ค่ะ อืม
อย่างที่เรานำมาเสนอเนี่ยเขาเรียกว่า Nano Pure Gold
อืม
นะคะ Nano Pure Gold เนี่ยนะคะในครีมเซรั่มเนี่ยมีส่วนผสมของทองคำบริสุทธิ์ซึ่งผสมเข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อซึมซับลงสู่ผิวเนี่ยนะคะด้วยด้วยโมเลกุลของ
ค่ะ
Nano Pure Gold ที่เรามีเนี่ยนะคะมันโมเลกุลเล็กมากนะคะแล้วก็ผลักลงไปอีกทีหนึ่งด้วยเครื่องมือชนิดพิเศษค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นเมื่อซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็จะเก็บเข้าไปในใต้ผิว
ค่ะ
แล้วค่อยๆทำการสมานผิวทำให้ผิวนะคะกระชับ
อืม
แล้วก็รูขุมขนเล็กลงนะคะผิวใสขึ้นอย่างเห็นชัดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การใช้ Nano Pure Gold เนี่ยที่สาเหตุที่เรียกชื่อนี้เนื่องจากว่าคำว่านาโนก็คือเทคโนโลยียุคใหม่ในการทำให้เครื่องสำอางโมเลกุลของเครื่องสำอางนั้นเล็กลงระดับนาโนนะคะก็คือได้สัดส่วนถึงถ้าเทียบปริมาณไซส์ของสู่เซลล์ผิวแล้วเนี่ยก็จะและนอกจากนั้นนะส่วนผสมก็จะมีสารบำรุงผิวอีกหลายชนิดนะคะโดยเฉพาะวิตามินต่างๆที่ให้คุณค่าในการบำรุงผิวเนี่ยก็จะซึมลงไปด้วยนะเครื่องมือที่เราใช้ร่วมกับ
อืม
Nano Pure Gold เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งมีฟังก์ชันทั้งหมดถึงห้าฟังก์ชันนะคะ
ค่ะ
ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะทำหน้าที่ต่างๆกัน